โรงเรียนวัดบางโรง ตั้งอยู่เลขที่ 93 หมู่ 1 ตำบลบางโรง อำเภอคลองเขื่อน จังหวัดฉะเชิงเทรา เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนทั้งสิ้นจำนวน 85 คน โรงเรียนวัดบางโรงได้ดำเนินงานตามโครงการโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพเพื่อพัฒนาเด็กและเยาวชน ด้านสุขภาพควบคู่ไปกับการพัฒนาด้านการศึกษา โดยการพัฒนาให้โรงเรียนเป็นจุดเริ่มต้นของการส่งเสริมสุขภาพ 10 องค์ประกอบ ดังนี้ องค์ประกอบที่ 1 นโยบายของโรงเรียน โรงเรียนจัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการส่งเสริมสุขภาพโรงเรียน แจ้งนโยบายความปลอดภัยเกี่ยวกับมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ให้กับผู้ปกครองทราบในการประชุมผู้ปกครอง กำหนดและประกาศนโยบายด้านการส่งเสริมสุขภาพในโรงเรียนวัดบางโรง องค์ประกอบที่ 2 การบริหารจัดการในโรงเรียน มีการจัดทำโครงการส่งเสริมสุขภาพอย่างเป็นระบบ มีการรวบรวม วิเคราะห์ปัญหาและความต้องการ โดยใช้กระบวนการกลุ่ม ให้สอดคล้องกับสภาพปัญหาของโรงเรียน โดยระบุกิจกรรมและกำหนดเวลาการมีส่วนร่วมของผู้เกี่ยวข้อง ระบุกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพที่สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนการสอน มีคณะทำงานรับผิดชอบในแต่ละโครงการส่งเสริมสุขภาพ ประกอบด้วย ครู นักเรียน ผู้ปกครอง บุคลากรสาธารณสุข และชุมชน โดยจัดให้มีการประชุมคณะทำงาน ประชุมครูและบุคลากรภายในโรงเรียน ประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา ประชุม และอบรมนักเรียน โดยมีเจ้าหน้าที่สาธารณสุข และเจ้าหน้าที่ชุมชน องค์การบริหารส่วนตำบลบางโรง ต่างมีส่วนร่วมในการดำเนินกิจกรรมเพื่อส่งเสริมสุขภาพนักเรียน มีผู้นำนักเรียนส่งเสริมสุขภาพ หรือผู้นำเยาวชนสาธารณสุขในโรงเรียน มีแกนนำนักเรียนด้านสุขภาพ โดยมีการจัดตั้งชมรม ชุมนุม กลุ่ม ปฏิบัติงานตามบทบาทหน้าที่ มีตารางการปฏิบัติงานของผู้นำ เช่น เข้าร่วมอบรมการคัดแยกขยะ และนำนักเรียนในโรงเรียนดำเนินการคัดแยกขยะให้ถูกประเภท เพื่อเป็นแนวทางการลดปัญหาขยะภายในโรงเรียน และเป็นการกำจัดขยะได้ถูกวิธี นำนักเรียนออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่แข็งแรง พูดให้ความรู้แก่นักเรียน เรื่องขั้นตอนการล้างมือให้สะอาด ป้องกันภัยโควิด -19 การปฏิบัติสุขอนามัยในตนเอง ปฏิบัติหน้าที่ในการดูแล ตรวจตราความเรียบร้อย ความสะอาด สุขาภิบาลต่างๆ ภายในโรงเรียน ทั้งความสะอาดของอาคารเรียน โรงอาหาร ห้องน้ำ บริเวณต่างๆของโรงเรียน โครงการส่งเสริมสุขภาพ มีการนิเทศ ติดตาม โดยระบบของโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง มีการนิเทศ สรุปผลการนิเทศ และมีการนำผลการนิเทศไปใช้พัฒนางาน โดยผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบางโรง มีการประเมินโครงการส่งเสริมสุขภาพ การประเมินผล การปฏิบัติงานของผู้นำหรือแกนนำนักเรียนด้านสุขภาพ องค์ประกอบที่ 3 โครงการร่วมระหว่างโรงเรียนและชุมชน โรงเรียนวัดบางโรงมีโครงการที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพ เกิดจากการมีส่วนร่วมระหว่างโรงเรียนและชุมชน ได้แก่ โครงการโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพนักเรียน โครงการปรับปรุงภูมิทัศน์สภาพแวดล้อมเป็นแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียน โครงการสร้างสุขภาพที่ดีตามวิถีชุมชนปราศจากขยะ โครงการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นและวันสำคัญ โครงการกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โครงการสานสัมพันธ์โรงเรียน ผู้ปกครองและชุมชน โครงการส่งเสริมระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในโครงการอย่างเป็นระบบ 5 ขั้นตอนดังต่อไปนี้ ร่วมวิเคราะห์สภาพและสาเหตุของปัญหา ร่วมวางแผน ร่วมดำเนินการ ร่วมตรวจสอบทบทวน ร่วมแก้ไขพัฒนาปรับปรุง ได้แก่ โครงการสานสัมพันธ์โรงเรียน ผู้ปกครองและชุมชน โครงการปรับปรุงภูมิทัศน์ สภาพแวดล้อมที่เป็นแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียน และโครงการส่งเสริมระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน นอกจากนี้ โรงเรียนยังจัดกิจกรรมภายนอกโรงเรียนเพื่อให้นักเรียนมีส่วนร่วมพัฒนาสุขภาพของคนในชุมชน ได้แก่ กิจกรรมร่วมกันทำความสะอาดและปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณรอบวัดบางโรง กิจกรรมปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ กิจกรรมวันต่อต้านยาเสพติดโลก โรงเรียนร่วมกับชุมชน พัฒนาพื้นที่เพื่อดำเนินกิจกรรมสร้างสรรค์สำหรับเด็กและเยาวชน เช่น กิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ กิจกรรมวันลอยกระทง นักเรียนมีความพึงพอใจต่อโครงการร่วมระหว่างโรงเรียนและชุมชน โดยมีการจัดทำแบบประเมินความพึงพอใจต่อโครงการที่ร่วมระหว่างโรงเรียนและชุมชน เพื่อสำรวจความพึงพอใจของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 สำรวจความพึงพอใจของผู้ปกครองและสมาชิกในชุมชน องค์ประกอบที่ 4 การจัดสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนที่เอื้อต่อสุขภาพ โรงเรียนมีมาตรฐานสุขาภิบาลสิ่งแวดล้อมในโรงเรียน โดยประเมินสุขาภิบาลสิ่งแวดล้อมต่างๆ ภายในโรงเรียนตามมาตรฐาน เช่น สนามและบริเวณ อาคารเรียน ห้องเรียน ห้องส้วม มีความสะอาดและปลอดภัย มีน้ำดื่ม น้ำใช้ จุดบริการล้างมือที่แปรงฟันสะอาดพร้อมใช้งาน โรงเรียนวัดบางโรงมีสภาพแวดล้อมในโรงเรียนที่เอื้อต่อสุขภาพ ไม่มีสิ่งแวดล้อมที่เป็นอันตรายต่อนักเรียน นักเรียนสามารถเรียนได้ตามปกติ ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุจากสิ่งแวดล้อม โรงเรียนมีมาตรการและดำเนินงานควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และบุหรี่ในโรงเรียน โดยมีการจัดกิจกรรม อบรม รณรงค์ โทษของยาเสพติด ลด งด เลิก การสูบบุหรี่ สารเสพติด และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิด มีการติดป้ายประกาศ ห้ามสูบบุหรี่ และห้ามจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในสถานศึกษาทุกกรณี นักเรียนมีความพึงพอใจต่อบรรยากาศภายในโรงเรียน จากการสัมภาษณ์นักเรียน และจากการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ของนักเรียนภายในโรงเรียน เช่น ชุมนุมเศรษฐกิจพอเพียง ชุมนุมกีฬา และนันทนาการ องค์ประกอบที่ 5 บริการอนามัยโรงเรียน นักเรียนทุกระดับชั้นได้รับการตรวจสุขภาพ โดยบุคลากรสาธารณสุขอย่างน้อยปีละ1ครั้ง ได้แก่ การทดสอบสายตา การทดสอบการได้ยิน การตรวจโดยวิธีคลำคอ เพื่อตรวจหาความผิดปกติจากภาวะขาดสารไอโอดีน และความผิดปกติอื่นๆบริเวณคอ การตรวจสุขภาพช่องปากโดยทันตบุคลากร และรับบริการทันตกรรมป้องกัน การทดสอบประสิทธิภาพการแปรงฟัน จากผลการตรวจสุขภาพไม่พบนักเรียนที่มีปัญหาสุขภาพที่ต้องได้รับการติดตามเพื่อช่วยเหลือ หรือแก้ไข หรือส่งต่อ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5-6 ต้องประเมินสุขภาพตนเอง และบันทึกลงในแบบบันทึกสุขภาพด้วยตนเอง ภาคเรียนละ1ครั้ง นอกจากการตรวจสุขภาพแล้ว นักเรียนต้องได้รับการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันโรค โดยการฉีดวัคซีนต่างๆ ตามเกณฑ์ที่สาธารณสุขกำหนด ได้แก่ วัคซีนป้องกันหัด หัดเยอรมัน คางทูม วัณโรค คอตีบ บาดทะยัก ไอกรน และโปลิโอ นักเรียนที่มีปัญหาสุขภาพ ภาวะอ้วน เข้าร่วมกิจกรรมแก้ไขปัญหาที่โรงเรียนจัดขึ้น คือ กิจกรรมการแก้ไขปัญหานักเรียนที่มีภาวะน้ำหนักเกิน ให้สามารถดูแลตนเอง เพื่อที่จะควบคุมไม่ให้น้ำหนักเพิ่มขึ้นไป มากกว่าเดิม เพราะถ้ามีน้ำหนักที่เกินมาตรฐาน หรือมีภาวะโรคอ้วนแล้ว จะทำให้เป็นปัญหาต่อสุขภาพของนักเรียนต่อไปในอนาคตได้ องค์ประกอบที่ 6 สุขศึกษาในโรงเรียน นักเรียนได้รับการตรวจความสะอาดของร่างกายทุกต้นเดือน ถ้าไม่สะอาดครูให้คำแนะนำและแก้ไข นักเรียนได้รับการฝึกอบรมวิธีการล้างมือให้สะอาด 7 ขั้นตอน ทำให้นักเรียนสามารถล้างมือให้สะอาดก่อนรับประทานอาหาร และหลังการเข้าห้องน้ำเป็นนิสัย นักเรียนได้รับความรู้จากการจัดการเรียนการสอนในห้องเรียน การทัศนศึกษา การเข้าร่วมอบรมโครงการอาหารปลอดภัย เกษตรปลอดภัย การตรวจสารปนเปื้อนในอาหาร ป้ายนิเทศอาหารหลัก 5 หมู่ ทำให้นักเรียนสามารถเลือกอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย และไม่รับประทานอาหารที่มีสารพิษ ทั้งนี้ทางโรงเรียนได้เลือกอาหารที่มีประโยชน์ให้กับนักเรียน ซึ่งประกอบไปด้วย ข้าว เนื้อสัตว์ ผัก และผลไม้ แล้วเสิร์ฟด้วยนมโรงเรียน นักเรียนได้รับความรู้จากการบูรณาการการเรียนการสอนในห้องเรียน การรณรงค์ การเข้าร่วมกิจกรรม หรือโครงการ ป้ายนิเทศต่างๆ ในโรงเรียน เกี่ยวกับการหลีกเลี่ยงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สารเสพติด รวมทั้งบุหรี่ อุบัติเหตุ อุบัติภัย การหลีกเลี่ยงการพนัน การเที่ยวกลางคืน เพศศึกษา และทักษะชีวิตในโรงเรียนของนักเรียน ทางโรงเรียนมีการเผยแพร่ความรู้ด้านสุขภาพในโรงเรียน ได้มีการจัดกิจกรรมให้ความรู้ต่างๆ ได้แก่ การปฐมพยาบาลเบื้องต้น การต่อต้านการใช้ยาเสพติดในเด็กนักเรียน การส่งเสริมการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ วิธีการล้างมือให้สะอาด 7 ขั้นตอน การแปรงฟันอย่างถูกวิธี และการเลือกใช้ยาสีฟันที่มีส่วนผสมของฟลูออไรด์ มีการป้องกันตนเองจากไวรัสโคโรนา 2019 การรณรงค์งดเหล้าเข้าพรรษา ป้ายนิเทศเกี่ยวกับอาหารที่มีประโยชน์และไม่มีประโยชน์ การดูแลเกี่ยวกับการแปรงฟัน ครูประจำชั้นดูแลให้นักเรียนแปรงฟันทุกวันหลังอาหารกลางวัน ด้วยยาสีฟันที่ผสมฟลูออไรด์ มีการตรวจเหาและการรักษาเหา นักเรียนจะได้รับการตรวจเหาทุกเดือน ถ้าพบว่ามีเหา ครูให้คำปรึกษาในการรักษาเหา ก่อนปิดเรียนได้ทำการตรวจเหานักเรียนอีกครั้ง เมื่อวันที่ 22 มีนาคม 2564 จากผลการตรวจนักเรียนทุกคนไม่พบผู้เป็นเหา องค์ประกอบที่ 7 โภชนาการและอาหารที่ปลอดภัย นักเรียนโรงเรียนวัดบางโรง ตั้งแต่ชั้นอนุบาล 2 จนถึงประถมศึกษาปีที่ 6 มีการชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูง เป็นประจำทุกเดือน เพื่อประเมินการเจริญเติบโตของร่างกาย โดยนักเรียนที่มีปัญหาภาวะเริ่มอ้วน อ้วน ผอม และเตี้ย ได้รับการแก้ไข โดยจัดให้มีการออกกำลังกาย ควบคู่กับการคุมอาหาร รับประทานอาหารให้พอเหมาะ นักเรียนทุกคนได้รับประทานอาหารครบ 5 กลุ่มอาหารตามสัดส่วนธงโภชนาการทุกวัน โดยทางโรงเรียนจัดเมนูอาหารประจำวันโดยใช้โปรแกรม Thai School Lunch ซึ่งจะแสดงคุณค่าทางโภชนาการและเกณฑ์การประเมินคุณภาพอาหาร ซึ่งทำให้มั่นใจได้ว่านักเรียนโรงเรียนวัดบางโรงจะได้รับสารอาหารเพียงพอต่อร่างกาย นอกจากนี้โรงเรียนมีการจัดอบรมให้ความรู้เรื่องโภชนาการ และการเลือกรับประทานอาหารที่มีคุณค่าต่อหลักโภชนาการด้วยค่ะ นักเรียนได้ดื่มนมจืดทุกวัน ซึ่งโรงเรียนจัดให้ดื่มนมทุกวันตอนเช้าก่อนเข้าเรียน และทางโรงเรียนนั้นมีการเก็บรักษานมไว้ในที่อุณหภูมิที่เหมาะสม นักเรียนยังได้รับยาเม็ดเสริมธาตุเหล็ก โดยอนุบาลนั้นจะได้รับเป็นยาน้ำ 1 ช้อนชาต่อสัปดาห์ ส่วนนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ขึ้นไปจะได้รับเป็นยาเม็ดเสริมธาตุเหล็ก 1 เม็ดต่อสัปดาห์ มีการควบคุมการจำหน่ายอาหาร ขนม และเครื่องดื่มในโรงอาหาร หรือในบริเวณโรงเรียน โดยมีมาตรการห้ามจำหน่ายขนมกรุบกรอบ และเครื่องดื่มน้ำอัดลมในโรงเรียน องค์ประกอบที่ 8 การออกกำลังกาย กีฬา และนันทนาการ โรงเรียนวัดบางโรงมีสถานที่และอุปกรณ์การออกกำลังกายกีฬาและนันทนาการที่อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานและปลอดภัย มีสนามเล่นกีฬาออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ เช่น สนามกีฬาฟุตซอล ฟุตบอล สนามเล่นเปตอง สนามเด็กเล่น BBL สนามเครื่องเล่นกีฬาสำหรับออกกำลังกาย เครื่องเล่นสนาม นอกจากนี้โรงเรียนมีห้องเก็บอุปกรณ์กีฬา แยกโซนออกมา ไม่เก็บรวมกับอุปกรณ์อื่นๆ เพื่อความปลอดภัยในการหยิบใช้ โรงเรียนวัดบางโรงมีการส่งเสริมการออกกำลังกาย จากกิจกรรมเต้นแอโรบิกในตอนเช้า โดยมีคณะผู้บริหาร ครู นักเรียนเข้าร่วมกิจกรรม ช่วงเวลาพักกลางวัน ชั่วโมงชุมนุม โรงเรียนวัดบางโรงจัดให้มีการออกกำลังกายโดยใช้อุปกรณ์กีฬาหมุนเวียนเปลี่ยนไปแต่ละวันต่อสัปดาห์ กลุ่มวิชาพละศึกษาจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนให้เด็กได้มีส่วนร่วมทำกิจกรรมออกกำลังกายผ่านชุมนุมกลุ่มพละศึกษา ซึ่งจัดกิจกรรมชุมนุมภาคเรียนละ1ชุมนุม นักเรียนโรงเรียนวัดบางโรงทุกคนได้รับการทดสอบสมรรถภาพทางกายตามเกณฑ์ทดสอบที่ได้รับการยอมรับอย่างน้อยปีละ1ครั้ง ทางโรงเรียนเลือกใช้เกณฑ์การทดสอบสมรรถภาพทางกายของสำนักวิทยาศาสตร์การกีฬากรมพละศึกษา กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา และจัดทำแบบรายงานการทดสอบสมรรถภาพทางกายของนักเรียนเป็นรายบุคคล พบว่านักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 จำนวน 65 คน ผ่านการทดสอบสมรรถภาพจำนวนร้อยละ 100 ครูแนะนำส่งเสริมการออกกำลังกายและดูแลตนเองให้กับเด็กที่ผ่านการประเมินสมรรถภาพให้มีสุขภาพที่ดีเพิ่มมากขึ้น องค์ประกอบที่ 9 การให้คำปรึกษาและสนับสนุนทางสังคม โรงเรียนวัดบางโรงจัดการคัดกรองพฤติกรรมเสี่ยงของเด็กในโรงเรียน 7 ด้านดังนี้ 1. ด้านการเรียน 2. ด้านความสามารถอื่นๆ 3. ด้านสุขภาพและร่างกาย 4. ด้านสุขภาพจิตและพฤติกรรม 5. ด้านเศรษฐกิจ 6. ด้านการคุ้มครองนักเรียน 7. ด้านอื่นๆ ยาเสพติดและเพศ เป็นต้น จากผลการคัดกรองสรุปได้ดังนี้ นักเรียนทั้งหมดจำนวน 85 คน ชาย 44 คน หญิง 41 คน นักเรียนทุกคนถูกจัดอยู่ในกลุ่มปกติ คิดเป็นร้อยละ 100 เมื่อแบ่งเป็นแต่ละด้านจะมีจำนวนกลุ่มเสี่ยงดังนี้ ด้านการเรียนมีความเสี่ยงจำนวน 9 คน คิดเป็นร้อยละ 10.58 ด้านความสามารถอื่นๆ มีความเสี่ยงจำนวน 26 คน คิดเป็นร้อยละ 30.58 ด้านสุขภาพและร่างกายมีความเสี่ยงจำนวน 15 คน คิดเป็นร้อยละ 17.64 ด้านสุขภาพจิตและพฤติกรรมมีความเสี่ยงจำนวน 3 คน คิดเป็นร้อยละ 3.52 ด้านเศรษฐกิจมีความเสี่ยงจำนวน 9 คน คิดเป็นร้อยละ 10.58 ด้านการคุ้มครองนักเรียนมีความเสี่ยงจำนวน 6 คน คิดเป็นร้อยละ 7.05 และด้านอื่นๆ ไม่มีความเสี่ยง ผลการดูแลช่วยเหลือนักเรียน กลุ่มเสี่ยงและกลุ่มมีปัญหาในแต่ละด้าน พบว่ามีกลุ่มที่ช่วยเหลือได้และกลุ่มที่อยู่ระหว่างขั้นตอนการช่วยเหลือคือ ด้านที่ 1 ด้านการเรียนช่วยเหลือได้แล้ว 7 คน อยู่ระหว่างการช่วยเหลือ 3 คน ด้านที่ 2 ด้านความสามารถอื่นๆ ช่วยเหลือได้แล้วทุกคน ด้านที่ 3 ด้านสุขภาพและร่างกายช่วยเหลือได้แล้ว 6 คน อยู่ระหว่างการช่วยเหลือ 7 คน ด้านที่ 4 ด้านสุขภาพจิตและพฤติกรรม ช่วยเหลือได้แล้วทุกคน ด้านที่ 5 ด้านเศรษฐกิจ ช่วยเหลือได้แล้ว 4 คน อยู่ระหว่างการช่วยเหลือ 5 คน ด้านที่ 6 ด้านการคุ้มครองนักเรียน อยู่ระหว่างการช่วยเหลือ 6 คน องค์ประกอบที่ 10 การส่งเสริมสุขภาพบุคลากรในโรงเรียน ผู้บริหาร ครู และบุคลากรในโรงเรียนมีการประเมินสุขภาพอย่างน้อยปีละ 1 ครั้ง โดยกลุ่มเสี่ยงหรือกลุ่มพบโรคได้รับคำแนะนำจากบุคลากรสาธารณสุขอย่างต่อเนื่อง ส่วนใหญ่บุคลากรรับข่าวสารด้านสุขภาพจากโทรทัศน์ อินเทอร์เน็ต และเอกสารสิ่งพิมพ์จากราชการ ทำกิจกรรมส่งเสริมและแก้ไขปัญหาสุขภาพร่วมกัน เช่น การออกกำลังกาย นันทนาการ งดเครื่องดื่มทำลายสุขภาพ และไม่รับประทานอาหารรสจัด